ครับขอบคุณครับ ก่อนอื่นนะฮะต้องเอ่อทบทวนกันสักนิดหนึ่งก่อนเนี่ยนะครับว่า โรงกลั่นในประเทศไทยปัจจุบันนี้เนี่ยมีหกโรง ซึ่งสถานการณ์เปลี่ยนแปลงไปจากอดีต แบบหน้ามือเป็นหลังมือ เพราะว่าแต่ก่อนนี้เนี่ยเรามีโรงกลั่นเพียงสองโรง เพราะฉะนั้นน้ำมันสำเร็จรูปจะไม่พอใช้ในประเทศ นั่นเองเป็นเหตุว่าทำไมเราต้องอ้างอิงน้ำมันสำเร็จรูปด้วยราคาจากสิงคโปร์ แต่วันนี้เนี่ยนะครับที่ท่านเลขาได้พูดมาตั้งแต่ต้นว่าการอ้างอิงราคาน้ำมันที่สิงคโปร์นั้นเป็นคำถามในระยะยาวว่ามีความเหมาะสมหรือไม่ และถ้าไม่จะต้อง ปรับโครงสร้างของราคาอย่างไร อันนั้นใน ระยะกลางระยะยาวเราจะนำเสนอกันต่อไปนะครับ อย่างไรก็ดีครับผมอยากจะขอเป็นสไลด์ที่สองก่อนนะครับนำข้อเท็จจริงต่างๆมาพูดคุยกันบนโต๊ะนี้ก่อน นะครับ ในมาตรการที่รัฐบาลพยายามจะทำมาก่อนหน้านี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมนะครับว่ารัฐบาลก็มีความพยายามอยู่บ้างเหมือนกันนะครับโดยเริ่มต้นเนี่ยเมื่อ สิบแปด กุมภาพันธ์ต้นปีนี้เนี่ยนะครับได้ลดภาษีสรรพสามิตไปครั้งหนึ่งละ ทำให้สูญเสียรายได้ในการจัดเก็บ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท ครั้งที่สองเป็นการขยายนะครับโดยมติครม.เมื่อ วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยมีผลตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมถึง ยี่สิบ กรกฎาคม นะครับซึ่งครั้งที่สองนี้ก็จะทำให้สูญเสียรายได้ไปอีก สองหมื่น ล้าน รวมสองครั้งนี้นะครับสูญเสียรายได้สรรพสามิตไป สามหมื่นเจ็ดพัน ซึ่งถ้าลองไปดูตัวเลขงบประมาณอันอันที่จริงอาจจะไม่สามารถแมทช์ได้แบบพอดีพอดีนะครับแต่ว่าผมให้เห็นเป็นไอเดียก่อนว่าถ้าไปดูตัวเลขงบประมาณที่ตั้งไว้ข้างรายได้เนี่ยนะครับว่าภาษีสรรพสามิตบนน้ำมันและผลิตภัณฑ์น้ำมันเนี่ยประมาณการที่จะจัดเก็บได้ สองแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ล้าน แปลว่าที่หายไปประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน ล้านเนี่ยนะครับจะกระทบกับ ความสามารถในการจัดเก็บ ประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่ง การที่ประมาณการรายได้แล้วทำไม่ได้เนี่ยนะครับนั่นหมายความว่าก็จะต้องไปเป็นภาระทางการคลัง ก็คือหนี้สาธารณะที่จะต้องเพิ่มขึ้นนะครับแม้ว่าปีนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าคณะกรรมาธิการ วิสามัญพิจารณางบประมาณประจำปีเนี่ยกำลังพิจารณากันอยู่เนี่ยนะครับโดยตั้งเป้าที่เป็นงบประมาณขาดดุลเนี่ยประมาณ เจ็ดแสน ล้านแปลว่าคงทำไม่ได้แล้ว เจ็ดแสน ล้านนั้นคงต้องขาดดุลมากกว่านั้นแน่ๆแล้วนะครับเพราะว่าวิกฤตมันเกิดขึ้น อันนี้ก็ไม่ได้ว่ารัฐบาลนะครับเพราะมันเป็นความจำเป็นแต่ว่าจะชี้ให้เห็นว่าความสามารถในการจัดเก็บก็จะลดลงไปอีกก็คงจะเป็นภาระทางการคลังต่อไป สิ่งที่อยากจะชี้ต่อไป ภาษีสรรพสามิตที่ลดเนี่ยนะครับล่าสุดบอกว่าจะลด ลิตรละห้าบาท แต่ไม่ได้หมายความว่าราคาน้ำมันที่ขายให้กับผู้บริโภคขั้นสุดท้ายจะลดลงห้าบาทเพราะว่ายังมีภาระอยู่ที่ซ่อนเร้นนะครับอย่างเช่นกองทุนน้ำมันวันนี้ที่ติดลบไปแล้วครับ เก้าหมื่นหนึ่งพัน ล้าน สถานภาพของกองทุนน้ำมันนั้น ไม่ใช่รัฐ นะครับไม่ใช่รัฐและรัฐไม่การันตีด้วย ฉะนั้นเนี่ยนะครับวันนี้กองทุนน้ำมันจึงลำบากมากที่จะหาเงินมาเติมนั่นเป็นเหตุว่าทำไมเมื่อวานนี้ จึงได้มีมาตรการจะพยายามลด การขาดดุลของกองทุนน้ำมันลง นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยจะเห็นว่า lender คือผู้ให้กู้ทั้งหลายไม่ให้กองทุนน้ำมันกู้เพิ่มแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปัญหาต่อไปนี่คือสภาพความเป็นจริงที่เป็นอยู่ในขณะนี้ เราลองมาดูครับหกโรงกลั่นที่ว่า มีเพียงสองโรงกลั่นนะครับที่ ต้องบอกว่าวันนี้ไม่ใช่สัญชาติไทยแท้ ก็คือ เอสโซ กับ Star Petroleum Refinery นะครับก็คือ เอส โซ กับ เอส พี อาร์ ซี นั่นเองโดย เอส โซ นั้นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ก็เป็น Exxon Mobil เอส พี อาร์ ซี นั้นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ก็คือ Chevron นะครับดังนั้นเนี่ยนะครับการออกมาตรการอะไรก็ตามที่จะไปบังคับให้ภาคเอกชน แบบเอกชนล้วนเลยนะครับอย่าง เอส โซ กับ เอส พี อาร์ ซี เขาต้องทำอย่างนู้นอย่างนี้นั้น ในตลาดเสรีทำไม่ได้ครับ ทำไม่ได้ผมเรียนเลยนะครับว่าทำไม่ได้จะทำอะไรต้องใช้กลไกตลาด นะครับในขณะที่สี่โรงกลั่นและโรงกลั่นที่ใหญ่ที่สุดก็คือ พี ที ที Global Chemical นะฮะซึ่งท่านรัฐมนตรีพลังงานของเราก็เป็นอดีตกรรมการผู้จัดการใหญ่ก่อนที่จะไปเป็นรัฐมนตรีพลังงาน นะครับก็เป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่อยู่ที่ พี ที ที จี ซี นี่แหละ นะฮะ พี ที ที จี ซี ไทยออยล์ ไอ อาร์ พี ซี ปตท.ถือหุ้นไม่น้อยกว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แปลว่าปตท.เป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของสามโรงกลั่นนี้ ในขณะที่บางจากครับบางจากนั้นกระทรวงการคลังก็เป็นผู้ถือหุ้น สี่จุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าสี่โรงนี้เนี่ยเป็นสี่โรงที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับภาครัฐปตท.เองนั้น กระทรวงการคลังถือหุ้นปตท. ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ เป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่สุด นะฮะ ตรงนี้มีนัยยะอะไรเดี๋ยวผมจะชี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับเราลองมาดูว่ากำไร รวมของทั้งหกบริษัทเนี่ย ไอปีก่อนๆเนี่ยนะครับอาจจะดูไม่น่าตื่นเต้นมาก ท่านรัฐมนตรีพลังงานได้กรุณาชี้แจงไปเมื่อสองวันที่แล้วใช่ไหมครับว่าก็มีบางปีนะที่เขาขาดทุนแต่ที่จริงปีที่ขาดทุนเนี่ยนะครับคือปีหกสาม ปีที่ขาดทุนปีหกสามถ้าแกะมาดูกันจริงๆซึ่งผมเอาข้อมูลจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเป็นข้อมูลสาธารณะนะครับ ปีหกสามที่ขาดทุนเนี่ยคนที่ขาดทุนหนักๆคือ เอสโซ กับ เอส พี อาร์ ซี ครับ สามโรงกลั่นใหญ่นั้นเดี๋ยวเราจะเห็นนะครับว่าไม่ได้ขาดทุนครับ ได้กำไรด้วยปีหกสาม อันนั้นเป็นอดีต นะครับเอาปีปัจจุบันครับไตรมาสที่หนึ่งของปีหกห้า วันนี้เนี่ยกำไรรวมของทั้งหกบริษัท สองหมื่นแปดพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ล้าน ถ้าไม่ทำอะไรเลยนะครับลองคูณตัวตัวเลขเข้าไปครับคูณสี่ แปลว่าถ้าไม่ทำอะไรเลยนะครับปีนี้กำไรโรงกลั่นรวมทั้งปีขึ้นแสนล้านแน่นอน ก่อนหน้านี้ไม่เคยขึ้นแสนล้านนะครับก็ไต่ๆไว้แถวนี้ครับ หกหมื่น ล้าน แปดหมื่น ล้านนะฮะแต่ถ้าปีนี้ไม่ทำอะไรเลยกำไรโรงกลั่นขึ้นแสนล้านแน่นอน สินทรัพย์รวมแล้วครับหกโรงกลั่นที่รวมกันดูตัวเลขสีแดงนะครับ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านล้านครับ เกินครึ่งหนึ่งของงบประมาณรายจ่ายประจำปีละ แปลว่าสินทรัพย์รวมของโรงกลั่นรวมกันนะครับใหญ่โตมโหฬารนะครับ บริษัทเหล่านี้ทั้งหกบริษัทเป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยจึงหาข้อมูลมาดูกันง่ายครับเพื่อจะวิเคราะห์ ผมเรียงลำดับความใหญ่เลยนะครับจากใหญ่สุดไปเล็กสุดไล่ตั้งแต่ พี ที ที จี ซี ไทยออยล์ บางจาก ไอ อาร์ พี ซี แปลว่าสี่โรงซึ่งเป็นสี่โรงโดยรัฐมีส่วนเกี่ยวข้อง เป็นสี่โรงใหญ่ที่มี Market Share สูงสุดครับ ดังนั้นกลไกตลาดที่ผมกราบเรียนเมื่อสักครู่ รัฐไม่ต้องไปสั่งเขาครับให้ เอสโซ ต้องทำอย่างนั้น เอส พี อาร์ ซี ต้องทำอย่างนี้ไม่จำเป็นครับ เพราะรัฐสามารถ ใช้สี่โรงกลั่นที่ตัวเองเนี่ยเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ ดำเนินการทางการตลาดได้เลย นะครับ อันนี้ขีดเส้นใต้นะครับไม่จำเป็นต้องไปล่าช้าหรือขอความร่วมมือวุ่นวายเลยนะครับ เพราะว่ารัฐซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นของบริษัทอยู่แล้ว นะครับสามารถทำได้เลย ข้ออ้างเยอะแยะครับ มักจะมีข้ออ้างบอกว่าก็เป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ จึงไม่สามารถทำอะไรได้ ผมเรียนว่าผมเป็นรองผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์ อยู่หลายปีท่านหลายท่านอาจจะรู้จักผมและผมเป็นรองผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์ที่ดูแลบริษัทจดทะเบียนด้วยครับ ผมเอาหุ้นเข้าตลาดเนี่ยเป็นร้อยๆหุ้น นะฮะ เอส พี อาร์ ซี คือหนึ่งในหุ้นที่ผมเอาเข้า นะดังนั้น ผมยืนยันว่าผู้ถือหุ้นซึ่งตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยแนะนำให้บริษัทจดทะเบียนทำธุรกิจโดยคำนึงถึงหลัก อี เอส จี ครับ อี เอส จี ที่ว่านั้นคืออะไรครับย่อมาจากสามตัวครับคือ environment สภาพแวดล้อม S ตัวที่สองคือสังคมครับ ตัวที่สาม G นะครับก็คือ corporate governance นะฮะ แปลว่าตลาดหลักทรัพย์แนะนำให้บริษัทจดทะเบียนทั้งหลายนั้นดำเนินธุรกิจโดยมีความรับผิดชอบต่อสังคมมิได้แนะนำให้บริษัทจดทะเบียนนั้นต้องทำกำไรสูงสุดในระยะสั้นเสมอไป เพราะว่าตลาดหลักทรัพย์ถือว่าบริษัทจดทะเบียน ต้องปฏิบัติตามสิ่งที่เรียกว่า เอส ดี ก็คือ Sustainable Development การพัฒนาอย่างยั่งยืน นะครับการทำกำไรระยะสั้นอย่างสูงสุดนั้นไม่ก่อให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนในอนาคต ซึ่งประเด็นนี้เริ่มออกฤทธิ์แล้วนะครับแล้วเดี๋ยว เราจะชี้ให้ดูต่อไปว่าความสามารถในการแข่งขันของประเทศนั้นที่ถูกประเมินโดยบุคคลที่สามปีนี้น่าตกใจมากซึ่งท่านหัวหน้าจะเอาตัวเลขมาดูกันต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นผมยังยืนยันนะครับว่าการที่รัฐถือหุ้นโรงกลั่นไม่น้อยกว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ Market Share ของโรงกลั่นใหญ่เหล่านั้นรวมกันแล้วเนี่ยกินไปกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Market Share ทั้งหมด ท่านไม่ต้องไปบังคับให้ใครทำอะไรเลยครับ ท่านใช้ความเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ กำกับให้คณะกรรมการบริษัท ทำตามนโยบายที่เหมาะสม เพื่อคำนึงถึง สังคมคือตัว S ตัวที่สองใน อี เอส จี นั่นเองแล้วจะทำให้บริษัทสามารถเติบโตในระยะยาวได้ นะครับดังนั้นเรื่องกำไรโรงกลั่นที่ผมกราบเรียนไปแล้วว่าถ้าปีนี้ไม่ทำอะไรเลยเนี่ยเห็นหลักแสนล้าน นะแทนที่จะไปต้องอ้อนวอนขอความร่วมมือโน่นนี่นั่นเนี่ยนะครับท่านทำได้โดยตรง นะครับสไลด์นี้เดี๋ยวผมจะกลับมาอีกทีซึ่งที่จริงแล้วท่านเลขาได้พูดไปแล้ว ที่ผมบอกว่า ทำได้เลยเนี่ยเพราะดูนะครับโครงสร้างผู้ถือหุ้นปตท.ครับกระทรวงการคลังถือหุ้น ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คณะกรรมการปตท.ครับมีท่านปลัดกระทรวงการคลังนั่งอยู่ครับ ดูบริษัทต่อไปนะฮะ พี ที ที จี ซี ที่ท่านรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงพลังงานเนี่ยท่านเคยเป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่เนี่ยปตท.ถือหุ้น สี่สิบห้าจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ มีท่านผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการรัฐวิสาหกิจนั่งเป็นกรรมการอยู่ครับ พี ที ไทยออยล์นะครับปตท.ถือหุ้น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้อาจจะไม่ได้มีตัวแทนในระดับอธิบดีของกระทรวงการคลังไปนั่งอยู่ นะ ไอ อาร์ พี ซี ครับปตท.ถือหุ้น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ มีท่านอธิบดีกรมสรรพสามิต อดีตอธิบดีกรมสรรพากร นั่งเป็นกรรมการอยู่ครับ เพราะฉะนั้นแปลว่าลิงเกจของรัฐ กับบริษัทเหล่านี้ซึ่งเป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นั้นมีลิงก์อยู่แล้วครับท่านสามารถใช้กลไกนี้ทำได้ทันทีฮะ ไม่ไม่ต้องรออะไรเลยครับไม่ต้องไปขอความร่วมมืออะไรมากมาย นะครับและเมื่อกลไกตลาดของ Market Share ซึ่งเป็นผู้นำตลาด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยได้ เคลื่อนไปทางไหนแล้วท่านสบายใจได้ครับ เอสโซ กับ เอส พี อาร์ ซี เขาไปเองครับ ไม่จำเป็นต้องไปบังคับเขา นะฮะอันนี้ก็คือใช้กลไกตลาดปกติเลย นะครับ เรื่องถัดไปที่อยากชี้ให้เห็น เรื่องกำไรของโรงกลั่นนะครับเอาโรงกลั่นที่ จี ซี นะครับ ปีปัจจุบันเนี่ย จี ซี เนี่ยนะครับ quarter เดียวไตรมาสเดียวกำไรไป สี่พันสองร้อย ล้าน ไทยออยล์นะครับกำไรไป เจ็ดพัน ล้านครับ บางจากกำไรไป สี่พัน สามร้อยห้าสิบหก ล้าน ไอ อาร์ พี ซี กำไรไป หนึ่งพันห้าร้อย ล้านผมไม่แตะโรงกลั่นที่เป็นเอกชน ผมแตะโรงกลั่นเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับรัฐ นะจะเห็นว่ากำไรของโรงกลั่นที่เกี่ยวข้องกับรัฐเนี่ย ฟาดกำไรไปเกินกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรโรงกลั่นทั้งหมดแล้วนะฮะ คราวนี้ดูสินทรัพย์อย่างที่ผมกราบเรียนจะเห็นว่าสินทรัพย์ปีนี้เนี่ยนะครับของ พี ที ที จี ซี เจ็ดแสนแปดหมื่น ครับเกือบหนึ่งล้านล้านแล้ว ไทยออยล์ สี่แสนล้าน นะครับบางจาก สองแสนสอง หมื่น ไอ อาร์ พี ซี สองแสน นะครับจะเห็นได้ชัดเจนนะครับว่า argument ผมที่ผมเรียนว่าไม่จำเป็นต้องไปขอความร่วมมือมากครับเพราะว่าโรงกลั่นใหญ่ซึ่งเป็น market leader รัฐทำงานอยู่แล้ว รัฐสามารถใช้กลไกตลาดนำตลาดได้อยู่แล้ว นะครับซึ่งอันนี้ก็จะไม่ผิดการค้าเสรีแต่ประการใดนะเพราะว่าการที่ไปอ้างอิงราคาโรงกลั่นสิงคโปร์ที่ Platts ซึ่งคือตลาด แนะนำราคาน้ำมันสำเร็จรูปเนี่ยนะครับ อันนั้นเป็นความสมัครใจนะครับ ดังนั้นไอ้โครงสร้างราคาเนี่ยเป็นเรื่องของความสมัครใจของโรงกลั่นว่าจะทำอย่างไร เมื่อเป็นความสมัครใจก็แปลว่าเป็นเรื่องกลไกตลาด ใช้กลไกตลาดล้วนๆเลยครับทำได้ทันทีครับ เอฟ ไอ แอล ที่ท่านเลขาได้กรุณาแนะนำว่าหากเดี๋ยวนี้ โรงกลั่นสามารถทำได้ทันทีเช่นเดียวกันถ้ายังระยะสั้นจะใช้การอ้างอิง ราคาที่สิงคโปร์คือตลาดที่ Platts เป็นหลัก ทำได้ทันทีครับ นะแล้วในระยะกลางระยะยาวค่อยมาว่ากันว่าโครงสร้างที่เหมาะสม ที่จะไม่ทำให้ค่าการกลั่นนั้นเอาเปรียบประชาชนผู้บริโภคมากเกินไปควรจะทำอย่างไรอันนั้นมาว่าที่ระยะกลางระยะยาวต่อไปได้นะครับ ผมก็ลองทำตัวเลขเล่นๆที่น่าสนใจคือปีหกสองลองดูสิครับ กำไรของโรงกลั่นที่ปตท.ถือหุ้นเนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของกำไรของหกบริษัทคือเกินกว่ากำไรรวมครับ ที่ผมเรียนไปตอนต้นไงครับเพราะว่าปีหกสองนั้นคนที่ขาดทุนคือ เอส พี อาร์ ซี ครับ คือ เอสโซ ครับคือเอกชนครับ แต่ว่ากลุ่มที่ปตท.ถือหุ้นใหญ่มีคนเดียวที่ขาดทุนคือบางจาก จี ซี กับไทยออยล์กำไรนะครับและกำไรเนี่ยพอบวกรวมกันไป หนึ่งร้อยสามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับแปลว่าสองคนเนี่ยเป็นสองคนที่นำตลาดโดยแท้จริง ท่านเริ่มเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าที่ผมเรียนว่ารัฐอย่านิ่งดูดายสิครับต้องลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างและไม่ต้องรอครับ ท่านสามารถใช้กลไกปกติเลยของการบริหารจัดการไม่ต้องไปออกกฎหมายใหม่ไม่ต้องไปรอให้ผ่านสภาไม่ต้องออกพระราชกำหนดใดๆทั้งสิ้น นะครับ ท่านปลัดกระทรวงการคลังก็ดีท่านอธิบดีก็ดีท่านผอ.สคร.ก็ดีเป็นข้าราชการทั้งนั้นครับ สามารถที่จะ ทำหน้าที่ของกรรมการที่จะปฏิบัติตาม อี เอส จี คือรับผิดชอบต่อสังคม และจะทำให้บริษัทเหล่านี้เนี่ยเติบโตในระยะยาวด้วยครับเพราะเป็นที่ยอมรับของประชาชนชาวไทยซึ่งเป็นผู้บริโภคหลัก นะครับเป็นลูกค้าหลักของโรงกลั่นเหล่านี้อยู่แล้วแหละ ก่อนที่ผมจะจบ การนำเสนอของผม สองวันที่แล้วประธานาธิบดีไบเดน บอกว่า at a time of war ตอนนี้คือสหรัฐมองว่าเป็นภาวะสงครามนะครับ historically high refinery profit margins กำไรจากการกลั่น ที่สูง ทำลายประวัติศาสตร์เนี่ย pass directly onto American families คือแปลว่าประชาชนชาวอเมริกันเขาเดือดร้อน ทุกคนรับหมด ประธานาธิบดีไบเดนบอกว่า are not acceptable รับไม่ได้ครับ แล้วประธานาธิบดีไบเดนก็บอกว่าจะ ให้บริษัทเหล่านั้น take immediate action to increase the supply of gasoline, diesel and other refined product นะครับอันนี้คือจดหมายเปิดผนึกที่ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาส่งถึงบริษัทน้ำมันที่เป็นของเอกชนล้วนๆครับ เราจะเห็นว่าเขาไม่ว่าจะหวังผลทางการเมืองหรือไม่ก็ตาม เขา take action ครับ แต่ต้องบอกว่าบริบทของอเมริกากับไทยอาจจะแตกต่าง ไทยไม่มีกฎหมายที่จะไปบังคับทำให้เขาทำตามนู่นนี่นั่นได้ แต่อเมริกามีนี่ครับ Defense Production Act นะครับ ซึ่งนักวิเคราะห์คาดการไว้ล่วงหน้า และเมื่อวานนี้ประธานาธิบดีไบเดนได้นัดประชุมโรงกลั่นในอเมริกา และมีนัยยะว่าจะใช้ Defense Production Act นี่แหละครับ ในการควบคุมราคานะครับ ซึ่งเขากำลังแทรกแซงกลไกตลาดเสรีนะฮะ แต่ที่ผมเสนอคือไม่ต้องแทรกแซงกลไกตลาดเสรีเลยนะครับ โดยไม่ต้องใช้กฎหมาย แทรกแซงโดยใช้กลไกตลาดนั่นแหละ เป็นตัวแทรกแซง โดยคำนึงถึงหลัก อี เอส จี ปกติเลยครับ แปลว่าเราสามารถทำได้ดีกว่า และทำได้ทันทีนะครับ ขึ้นอยู่กับจะทำหรือไม่ทำ ก็ต้องวัดใจกันนะครับ สไลด์สุดท้ายครับ ผมอยากจะชี้นิดเดียวครับ เราพูดอยู่เสมอครับ where there's a will there's a way แปลว่าถ้ามีความตั้งใจจริงที่จะทำ มีหนทางเสมอครับที่จะทำ ก็ขออนุญาตถามกลับไปที่รัฐบาลว่าท่านจริงใจในการจะช่วยเหลือประชาชนหรือเปล่า เพราะถ้าท่านจริงใจในการช่วยเหลือประชาชน there's a will there's a way ครับ ขอบคุณครับ